ครับ สวัสดีครับ วันนี้กองทุนประกันชีวิตได้กลับมาพบ อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาขอเริ่มต้นในการขออัปเดตนะครับในเรื่องของจำนวนเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความนะครับ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ เรามีกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความสะสมรวมกันทั้งหมดเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทนะครับ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีครับ เราจ่ายสะสมรวมกันได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะฮะ เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งเป็นจำนวนเพิ่มที่ค่อนข้างจะสูง จากอดีตที่ผ่านมาแล้วนะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับ เป็นที่น่าเสียดายว่ามีจำนวนเงินที่เกิน สิบ ปี ซึ่งเงินจำนวนนี้นะครับ อยู่ อยู่กองทุนเกิน สิบ ปีนะฮะ เงินจำนวนนี้เนี่ยจะต้องตกเป็นของกองทุนตามกฎหมายจำนวน สามร้อยห้า ล้านบาทนะครับ คิดเป็นประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับในขณะเดียวกันสุดท้ายแล้วเนี่ย ณ วันนี้เนี่ยเราก็มีเงินที่รอจ่ายเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทนะครับ ก็คิดเป็นถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทเนี่ยเป็นภารกิจของกองทุนที่จะต้องไปติดตามผู้เอาประกันที่เป็นเจ้าหนี้นะฮะ ในการที่จะ เอาเงินไปคืนเขาตามสิทธิ์ที่เขาควรจะได้ตามวันเวลาและสถานการณ์ที่เหมาะสมที่เขาควรจะได้นะครับแต่ถ้าหากว่าคิดเป็นจำนวนรายด้วยกันนะครับ จำนวนรายเนี่ยนะครับ เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งล้านสี่แสนรายการด้วยกันนะครับ จำนวนรายการนะฮะ แล้วก็เราจ่ายไปแล้วเนี่ยประมาณ สองหมื่นหกพัน รายการด้วยกัน คิดเป็น หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับ มีเงินที่น่าเสียดายที่ สองแสนสี่หมื่นสองพัน รายการ หรือคิดเป็น สิบเจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจำนวนรายการเหล่านี้เนี่ยตกเป็นของกองทุน ซึ่งผู้ประกันเนี่ยไม่ได้มารับนะฮะ สิบ ปีนะครับ หลังจากที่อยู่กับกองทุนแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็มีเงินอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านรายการ หรือคิดเป็นประมาณ แปดสิบจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่ เราจะต้องรอการจ่ายออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะครับ สถานการณ์ของ เงินกองทุนล่วงพ้นอายุความของกองทุนประกันชีวิต ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งในเดือนต่อๆไปเนี่ยเราก็จะเป็นการอัปเดตสม่ำเสมอ แล้วก็หวังว่าเงินจำนวนนี้จะมีการจ่ายจ่ายคืนนะฮะ ถึงมือเจ้าหนี้ผู้เอาประกันภัยอย่างเป็นธรรมนะฮะ ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งกองทุนก็มีนโยบายที่จะเดินหน้าผลักดันที่จะเอาเงินเนี่ยเร่งรัดคืนเจ้าหนี้ด้วยการออกไปพื้นที่ทำประชาสัมพันธ์สร้างความศรัทธาตามเจตนารมณ์ของกองทุนประกันชีวิตทุกประการนะครับ